งานนี้ต้องวัดใจคุณเศรษฐาทวีสินครับ มีงานให้วัดใจแล้วหนึ่งเรื่อง หลังจากที่ตั้งครม.นะครับ มีการประชุมครม.นัดแรกไปหนึ่งครั้ง ออกมาตรการนะครับ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลดค่าใช้จ่าย หลังจากนั้นเนี่ยมีมรสุมหนึ่งลูกใหญ่ครับ เป็นเรื่องของสิ่งที่คุณเศรษฐาทวีสินต้องตัดสินใจ เพราะว่าคุณเพิ่มพูนเนี่ยในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่เป็นโควต้าของพรรคภูมิใจไทย พรรคร่วมสำคัญของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย ปปช.ชี้มูลความผิดครับ ซึ่งพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ถูกที่ประชุมคณะกรรมการปปช.เนี่ยเห็นควรให้ส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชา หรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งหรือถอดถอนดำเนินการทางวินัยเป็นไปตามหน้าที่และอำนาจครับ เนื่องจากเรื่องที่มีการกล่าวหาเนี่ยมีใช้ความผิดร้ายแรงตามมาตรา หกสิบสี่ ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ โดยล่าสุดนะครับ คุณเศรษฐาบอกว่าตนเนี่ยยังไม่ได้ทราบเรื่องดังกล่าว หากมีเรื่องส่งมาต้องขอดูเรื่องทั้งหมดก่อน จึงยังไม่ได้ทำความเข้าใจว่าจะต้องมีการตัดสินอย่างไร ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ต้องการความเด็ดขาดครับ เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเดิมพันสูง เนื่องจากการจัดตั้งรัฐบาลแบบข้ามขั้วเนี่ย ถ้ามีเรื่องในลักษณะดังกล่าว ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องให้พูดกันต่อๆไปได้ครับ มันก็จะส่งผลให้กับการเลือกตั้งรอบหน้า หรือความไว้เนื้อเชื่อใจของรัฐบาลชุดนี้น้อยลงไป โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีที่อยู่ในกระทรวงศึกษา คือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยรัฐมนตรีที่ไปนั่งอยู่เขาจะเรียกกันว่าครูใหญ่ครับ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของจริยธรรม ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ถ้าคุณเศรษฐาเนี่ยไม่ทำอะไรสังคมก็จะตั้งคำถามครับ เพราะทางปปช.เขาก็ส่งเรื่องมาให้ดำเนินการ แต่ถ้าทำขึ้นมาเนี่ยก็เกรงว่าจะขัดแย้งกับทางพรรคร่วม ทีนี้ก็มีอยู่สองอย่างครับ หนึ่ง พรรคร่วมแสดงสปิริตเลย โดยการส่งคนมาแทนครับ เพราะอะไร เพราะหากไม่ส่งคนมาแทนเนี่ยแน่นอนครับ ฝ่ายค้านเนี่ยไปร้องสอบเรื่องจริยธรรมของนักการเมือง ศาลเนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับขึ้นมาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เสียหายครับในภาพใหญ่ เพราะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยถือว่าเป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนครับ ถือว่าเป็นอนาคตของชาติหากมีเรื่องปมในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้กับภาพลักษณ์ของรัฐบาลเนี่ยไม่ดี โดยก็ต้องบอกว่าบุคลากรในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีเยอะครับ และคนที่น่าที่จะเอามาก็น่าจะเป็นคนที่เป็นวัยรุ่นด้วย แล้วคนที่เป็นวัยรุ่นในพรรคภูมิใจไทยที่มีศักยภาพเนี่ยมีเยอะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคุณเพลงครับ ลูกสาวของคุณชนสวัสดิ์อัศวเหม ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ เพราะหนึ่ง ต้องบอกว่าณขณะนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเอง โควต้ารัฐมนตรีเนี่ยก็มีแต่คนที่อายุเยอะๆนะครับ หากได้คุณเพลงเข้ามาก็จะสร้างความสดใสสร้างชีวิตชีวา หรือแม้กระทั่งดอกเตอร์ส้มก็ได้ครับ ก็เป็นผู้ที่มีทักษะในการสื่อสารค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็เอาเป็นว่าต้องวัดใจครับว่า พรรคร่วมนะครับ รวมถึงทางพรรคภูมิใจไทยเอง และก็พรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะตกลงแล้วก็พูดจาหาทางออกกับเรื่องนี้อย่างไรก็ต้องติดตามครับ